อืมตอนนี้ก็
ถนนเยอะแยะเลย
ชาวบ้านก็เริ่มมากันทยอยมากันดูนะครับมาชมบารมีของ อ่าตะเคียน
ผู้ชายคนหนึ่ง
ทองนะครับที่นี่
มาซื้ออันนั้นขโมยรถรถขึ้นไป
ฮะ
ไม่ใช่เธอได้เชื่อนะ
ว่า
อันกัน ซึ่งไปเจอถึงทางนู่น
ฮะ
นี่มีจริง
ไม่จริง
ครับ นี่มีจริงกันผมเจอเราเจอเราแค่แล้วแต่ฉันขโมยไป
เออ
กล้องวงจรปิดนะ
อ๋อมีกล้องวงจรปิดด้วย
ครับ
ดูดูที่ไหนกล้องวงจรปิดดูที่ไหน
อืมดูที่ที่บ้าน
ดูที่บ้าน
ครับ
อ๋อ แล้วบัญชานี่มาที่นี่บ่อยไหม
อ๋อมาถึงครับมาถึงหลวงพ่อหลวงพ่อใจมันโต
มา
หาแค่หาไม่เจอ
อ๋อ นี่ตอนนี้บัญชา มาทั้งวันไหมอยู่นี่
ครับมาโอ้ประมาณทุกวันเลยครับ
มาทุกวันทั้งวันเลยอยู่ทั้งวันเลย
ครับครับ ครับ
เมื่อวานได้ไปดูเขาขุดไหม
อ๋อไม่ดูครับ
ได้ไปดูไหม
ดูแล้วครับ
ดู
ครับ
อ๋อไปดูที่เขาขุดด้วย
ครับ
เป็นไงแมคโครคันใหญ่ไหม
มีจะมีคันคันคันใหญ่ได้
อืม มีคันใหญ่ด้วย
ครับ
แล้วเขาเอารถอะไรมาที่นี่ เอารถอะไรมา
อ๋อมารถเครนมา
เอารถเคนใส่มา
ครับ
อ๋อบัญชาได้ติดรถมาด้วยไหมหรือบัญชาเดินมา
เดินมา
เดินมาเดินมาจากที่ที่ขุดมาที่วัดนี่นะ
ครับ
อ๋อ แล้วนี่ได้อาบน้ำให้ให้ท่านตะเคียนยัง
อืมท่านอำอำนำแล้ว
อาบน้ำให้ท่านแล้ว
ครับ
อืม อ่าเดี๋ยวให้บัญชาดูแลสมาชิกที่มาเนี่ยมาต้อนรับคนที่มาดูด้วยเด้อ
ครับครับครับ
ฝากบัญชาด้วยนะครับ
ครับครับ
กราบขอบคุณบัญชานะครับ
ครับสวัสดีครับ
หลวงพ่อครับ กรณีที่เราเจอต้นตะเคียนจากการที่หลวงพ่อไปสื่อได้เนี่ย มีนัยยะอะไรหรือเปล่าครับ ในเรื่องของจิตวิญญาณ ที่อยู่ๆเขาก็
ฮะ
มามาผุด ให้ชาวบ้านได้เห็นแล้วก็มาขอโชคกันแบบนี้ฮะ
เขาอยากจะมาอยู่ที่นี่เขาสื่อเรื่องอยากจะมาอยู่ที่นี่ อยากได้อยากจะมาอยู่รวมพี่รวมน้องรวมปู่รวมย่าตายายเขาอยู่นี่ เพราะเขาลง เขาสื่อกับ อีกคนหนึ่ง ว่าไปเอาพ่อเขาปู่เขามาที่
อืม
เขาอดข้าวอดน้ำแล้วอยู่ที่โน่น อยู่ที่กลางนาเขาอดข้าวอดน้ำอยู่ที่นั่นเขาอดน้ำอดน้ำก็มันเป็นกันจริงอย่างนี้ แล้วเขาก็อยากมาที่สุด ก็ดูเมื่อคืนเมื่อวานเนี้ย ขึ้นมานะฉันคุยกับผู้ใหญ่ คุยกับผู้ใหญ่ บอกเวลาจะขึ้นนะ ยังไม่เป็นยังไม่เจอต้นตะเคียนนะ ได้ดูขึ้นมาแล้วจะมีพระอาทิตย์ทรงกรด
แล้วก็มีพระอาทิตย์ทรงกรดจริง
จริงๆ แล้วพระอาทิตย์ก็ทรงกรดจริงๆ เวลาบ่ายโมง
ๆยาวสิบเจ็ดเมตร
ขาวบริสุทธิ์ ถามไอ้กุมารเขาบอกว่าพ่อบอกว่า มึงอย่ามาอีกแม่กูให้ เอามึงพูดไปสิ
อ่ากุมาร
ไม่มีมัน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 ไม่มีมะพร้าว
เอ๊ะทำไมจะหามะพร้าวได้ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวขับรถออกไปซื้อเลยก็ได้
ไปซื้อเลยหัวหน้า มันจะเป็นบริวารอะไรมันเป็นน้ำมันเป็นต้นยา
พ่อเนี่ยเป็นต้นยา
เป็นต้นยาอ๋อสาธุ
กลิ่นหอมกลิ่นหอมเหมือนที่เขาเอาไปนี่กับกับน้ำแล้ว
ต้นใหญ่ต้นใหญ่ยาวสิบเจ็ดเมตร
อันนี้บริวาร
อันนี้เป็นบริวารสาธุเขาบอกว่าต้นนี้เป็นเป็นลูกสาวกำลังท้องครับ คนนี้แหละที่ไปเข้าฝันผู้ใหญ่บ้านไปเข้าฝันเจ้าของรถแมคโครต้นนี้ครับไปเข้าฝันบอกว่าให้ช่วยเอาเขาขึ้นมา ครับเมื่อ
เอาพ่อขึ้นมา
ครับ
ลูกเป็นผู้ชายอยู่ในท้อง
เอาลูกเป็นผู้ชายอยู่ในท้อง
วัดนี้แรงมาก
วัดนี้แรงมาก อันนี้นั่งนั่ง เห็นไหม
พ่อ
โปรดนะพ่อโปรดเถอะ
พ่อแกให้แล้วแหละ
พ่อให้แล้ว
ซื้อเถอะ
ให้เลขอะไรครับ
ถ้าหนูเห็นหนูก็เห็น เก้าเก้าแปด
อ๋อเก้าแปดสาธุ
แค่นั้นแหละหัวหน้าพ่อ
จะได้ทำบุญให้
หยุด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 ตรง ไม่มีใครเอาความประป้าวันถวายแกแล้วนะ
น้ำมะพร้าวเหรอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาน้ำมะพร้าวมาถวายตาม ท่านพ่อบอกครับ
น้ำมะพร้าว
คือ
เอาไป เอาที่ เราเมื่อกี้
ว่า ว่าอะไร ว่าอะไรเนี่ย ว่าอะไรนี่อะไร
หลวงพ่อชี้ให้แล้วว่าอะไร
ว่าอะไร
มอง
นี่อะไร
เป็นเลขอะไรคุณพี่
ไม่เห็น
นี่นี่เลขอะไร
ผมมองไปทางนี้เหมือนสองห้าน่ะ นี่พี่มาดูตรงนี้นี่
เห็น
คุณดูคุณดูเป็นเลขสาม
นี่นี่นี่
แล้วนี่เลขอะไร
เออนี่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  เออใช่
เมื่อกี้เป็นสามห้า
เลขอะไร
มันเหมือนกับสามห้า
เออนั่นแหละ
สองสามห้า
เจอเจอ
นี่นี่นี่พี่นี่ อันนี้สองสองนี่พี่นี่อันนี้ห้าชัดเลย
เออชัดนะผมเห็นเหมือนกัน
เจ๊มาดูตรงนี้นี่
ผมก็เห็นเมื่อกี้เนี่ยผมบอกก็ไม่เชื่อ สามห้า
งวดที่แล้วถูได้สองสอง
ครับ
งวดนี้ถูได้
สามห้า
สามห้าเนาะ เห็นตรงไหนสามห้า
อยู่ตรงโนนโคน
อ๋อที่ที่เราดูกันเนาะ
ครับครั้งแรกนะ
เห็นชัดเจน
ครับ
สามห้าแต่ผมเห็นเหมือนเป็นสี่
แต่ไม่รู้เห็นครั้งแรก
มันเป็นเลขห้าเลขสี่ไทย หรือจะมาสามสี่สามห้า
ครับนั่นแหละผมก็เห็นชัดว่ามันเป็นสามอยู่แล้วเป็น
สามเนาะ
นั่นแหละสามห้านะ
สามห้าครับ ถูกหวยบ่อยไหมพี่
แต่ก่อนถูกทุกงวดนะแต่ว่าเพิ่งมานี่ตอนที่เขาหยุดนี่แหละ <laughs> ตอนโรคระบาดนี่แหละแล้วไม่ได้ถูก
แล้วงวดนี้จะซื้อหวยเลขอะไรบ้าง
ก็ซื้อที่ว่าเนี่ยที่เห็นเราก็ลองลองเสี่ยงเสี่ยงดูตรงจะตัวจะมีโชคนะ
จะลองเสี่ยงเลขเลขอะไร
ที่เมื่อกี้เรานั่นแหละที่เรา
อ๋อจะเสี่ยงสามห้าเลขเดียว
ก็เลขอื่นๆบ้างอะไร
มีเลขอะไรบ้าง
สี่เจ็ดสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
เน่เอ็มเน่
สองตัวแค่นี้เหรอพี่
ครับ
สามห้ากับสี่เจ็ด
ครับ
นี่หลวงพ่อให้ เอา เหรียญบาทที่มีรูปครุฑ มาถูใช่ไหม
ตอนนั้นผมก็ถูเนาะ ถูที่นนที่ใต้นนมันให้สองสอง
อ๋องวดที่แล้ว งวดที่แล้วถูเห็นสองสอง งวดนี้เห็นอะไรพี่
ผมเขียนสามสามห้า
อะไร ใครเลย
พี่มันก็เด่นจริงๆเนาะ แต่ว่าแล้วแต่คนมองนะ พี่มองเป็นเลขอะไร
เขาว่าเป็นสาม
เนี่ยอย่ามองดูกล้องเนี่ย แปดอะไรอ่ะ แปดสองก็ได้นะ ป้า
ถ้าแปดสาม
มันก็ไม่แปดสามสักทีเดียวนะ ก็แล้วแต่เนาะ
จ้ะ
แล้วแต่คนจะมองเห็นว่า
แต่ถ้ามองมาช่วงนี้มันจะเป็นสองศูนย์
นั่นแหละ
ถ้าถ้ากลับข้างอย่างนี้
เก้าเป็นหกนะเป็นเหมือนเลขอย่างเงี้ยเหมือนหัวอย่างเงี้ย
นี่
สามขึ้นหน้าเลยอ่ะ
สามขึ้นหน้าทุกพี่
สามขึ้นหน้าเลย
นี่
อ๋อตัวนี้
นี่ตัวนี้นี่ อันนี้คือเลขอะไร อ่ะพี่ว่าดิพี่มองตาเปล่าสินี่เลขอะไร
นี่นะ
เออ
มองออกเหมือนกันแต่ตะกยายเมื่อกี้มองออกอยู่
ขยายออกมามันเหมือน มันเหมือนสามเหมือนห้า
มันมีเลขห้ามันอยู่หลังเลขสาม
แต่ก็เหมือนเลขสี่ไทยด้วยนะ หรือจะสามสี่ฮะ
อันนี้นะมันเลขสี่
เออเลขสี่ไทยใหญ่มากเลยอ่ะ
แต่ก็ยุ่งอันมันเอามาดึงมาเออ
นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่ขอชี้หน่อย
เห็นสามอะไร
ไม่เป็น
นี่ นี่เลขชัดเลยเนาะเหมือนเลขสี่ไทย อันนี้เลขอะไรกันแน่มองไม่ออก เหมือนสามนะ เหมือนสามก็ได้อุยสามใหญ่มากเลยครับนี่ ใช่ไหมพี่ พี่ลองถ่ายดู
ตั้งแต่เอาเหรียญลงครั้งแรกน่ะ
ตั้งแต่เอาเหรียญครุฑลงใช่ไหม
ตั้งแต่เอาเหรียญ
เอาถูใช่ไหม
เห็นสามแปด
อ๋อ ครั้งแรกเห็นสามแปด
แต่ยังไม่ทาแป้งนะพอทาแป้งแล้วเปลี่ยน
ครั้งแรกเห็นสามแปด ดูเห็นเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่โชควาสนาของแต่ละคนเนาะ
แต่ละคน
ตรงนี้ก็ใช่นี่พี่ นี่นี่อันนี้เลขอะไรคะ นี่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 จิ้มแล้ว
ตาก็ไม่ได้เอามา ตาก็ไม่ค่อยดี
เหมือนสี่
แต่ท่านจะให้ท่านประเปิดให้เด้อปู่จ๋า
สาม ห้าสามสอง
อันนี้สามใช่นี่ใช่ไหมพี่ใช่ตัวเดียว
ใช่ตัวนั้นแหละ
นี่น่ะนี่นี่นี่มาดูตรงนี้
มาก
ที่ว่าเห็นสามตัว
ตัวนี้ตัวอะไร
สามตัวบอก
สาม
สามนั่นแหละนอนนั่นสาม
สามห้า
อันนี้สามอันนี้สามนี่ใช่ไหม สามหรือห้า
ห้าห้า
อันนี้ห้าเนาะ
ตัวหน้า
เมื่อกี้
ห้า
ตัวหน้าคือห้าสาม
ห้าสามสอง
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 พี่เห็นเหมือนกันไหม
ครับผมเห็นเมื่อกี้นะครั้งแรกนะ
เห็นเหมือนกัน
กดให้
กลับให้เลย
อ๋อนี่เหรอ
กลับให้เลย
กลับให้เลยนี่
นี่แล้วแต่นะ
อืมเนาะ
พี่เห็นอะไรดังได้
แม่สามเห็นเลขอะไรแปดสามเหรอ
อ๋อ
นี่นี่พี่พี่อันนี้เป็นอะไรแปดสามเหมือนกันเหรอ
แปดสาม
เหรอ
แปดสามสามแปด
เนาะชัดไหมชัดเลย
แต่มันก็เด่นเนาะ
เด่นจริงๆเดินมาเห็นเลยเหมือนสองศูนย์นะคะ
อันนี้คือต้นตะเคียนที่ขุดขึ้นมาใหม่นะคะ ใหญ่ยาวสวยงามมาก อันนี้พี่เฝ้ามาทั้งวันไหม
เพิ่งมาครับ
เพิ่งมา
ครับผม
อืมแล้วที่เขาดูแล้วเขาได้เยอะที่สุดเลขอะไร
เห็นเมื่อกี้เขาว่าเจ็ดอะไรเจ็ดห้านะ
เจ็ดห้าเจ็ดห้าเมื่อเช้าไหม
เมื่อเช้า
อ๋อเมื่อเช้าเนี่ย
เมื่อเช้าเมื่อกี้ก็ก็ถามหาเจ็ดห้าเจ็ดหกเนาะเจ็ดห้าบอกตา เจ็ดห้านะถามหาตามาจากไหนเมื่อกี้คนไทยแล้วคนไทยมาจากไหน
เจ็ดห้าเจ็ดหก
ครับ
แล้วเขาก็มาสั่งลอตเตอรี่
ครับ
ไม่เหลือแล้วใช่ไหม
ไม่เหลือเจ็ดห้า
โอเค